พลพรรคนักปรุง Home Cook
สนับสนุนรายการโดย
I found my love in Portofino.
สัมผัสกลิ่นอายและต้นตำรับอิตาเลียนพาสต้ากับ Agnesi Agnesi พาสต้าและซอสคุณภาพต้นตำรับแท้จากอิตาลี
เพื่อนๆคงจะจำพาสต้าของ Agnesi ตัวนี้ได้นะครับ Quick Cook นะครับ ต้มเพียงแค่ สาม นาทีก็ได้เส้นแบบ al dente สไตล์อิตาเลียนเลยทีเดียวนะครับ เหนียวนุ่มหนึบแบบเดิมเป๊ะๆ ซึ่งแบบนี้ครับเขาจะทำมากล่องหนึ่งทั้งหมด ห้าร้อย กรัมนะครับ แต่ล่าสุดครับเอาใจคนที่อยากทานแต่ทานไม่เยอะอยากใช้ให้หมดไปเลยทีเดียวไม่อยากจะเก็บไว้นะครับ เส้นตัวนี้ก็เลยมีออกมาใหม่ครับผมนี่ครับลดจำนวนลงไปเลยครึ่งหนึ่งเหลือ สองร้อยห้าสิบ กรัมเท่านั้นเอง ซึ่ง สองร้อยห้าสิบ กรัมเนี่ยครับเวลาที่เราทำออกมานะครับก็สำหรับ สาม คนรับประทานได้ เดี๋ยววันนี้นะครับเราจะมาใช้เส้นตัวนี้ทำเมนูง่ายๆกัน ต้มเพียงแค่ สาม นาทีนะครับ ซึ่งเช่นเดียวกันครับเมนูของเราสั้นมากครับ โดยรวมนะครับหลังจากที่น้ำเดือดแล้วใช้เวลาไม่ถึง ห้า นาทีก็เสร็จแล้วครับ วันนี้เราจะทำสปาเกตตี้โชยุบัตเตอร์กับไส้กรอกครับแน่นอนนะครับว่าน้ำต้มเส้นอย่าลืมนะครับ เกลือนะครับใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ จับเวลาไปเลยนะครับ สาม นาทีจากที่เส้นลงไปนะครับ เขากระจายทั่วหม้อแล้วนะฮะ เราก็บิดลงไปแบบนี้ครับ อีกกระทะหนึ่งนะครับ น้ำมันหนึ่งช้อนโต๊ะครับ ไส้กรอกครับลงไปทอดแยกไปก่อนเลยครับ โอเคครับ ไส้กรอกของเราได้แล้วนะครับนำออกมาพักครับ ในกระทะใบเดิมนะครับ กระเทียม หอมแดงใส่ลงไปเลยครับ พลใส่พริกไทยนะครับ พริกไทยดำใส่ลงไปเยอะๆเลยครับ น้ำตาลทรายแดงครับ เราเติมน้ำนะครับ ใช้น้ำต้มเส้นเนี่ยครับ ใส่ลงไปครับ เสร็จแล้วปรุงด้วยโชยุครับ ตอนนี้เส้นของเราครบ สาม นาทีแล้วนะครับ ง่ายๆเลยครับ นำเส้นจากหม้อใส่ลงไปเลยครับ แล้วก็ผัดให้เข้ากันดีครับ ถ้าเขาแห้งไปนะครับ เราใส่น้ำต้มเส้นลงไปเพิ่มได้ครับ รสชาติของโชยุนะครับเข้ากันได้ดีมากๆกับเนยครับผม เราจะใส่เนยและน้ำมันงาครับ ผัดครับผมให้เนยละลายนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับ รับรองจานเดียวอิ่ม ลองทำกันดูครับ ไม่ยาก อร่อย เชื่อว่าทุกคนชอบครับ
พลพรรคนักปรุง Home Cook.